สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom และวันนี้ครับผม <laughs> มาแล้วครับผมคุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์ครับผม อันเนี้ยเนี่ย ยังได้แค่ดาวเดียวเนาะ แล้วก็มาใหม่แล้วครับผม แล้วก็หมดเวลาเขาเรียกว่า special เนี่ยพร้อมกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาสุ่มหาครับผมคุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์กันครับผมมา แต่ก่อนอื่นสมบัติเรานี่ ครับต้องซื้อมาอีกสัก2ใบครับผมโอเคเราจะได้สุ่มกันยาวๆครับผมมา เราสุ่มสมบัติกันก่อนเลยตามธรรมเนียม ขอเธอนะขอร้อง อะไรก็ได้ที่ epic โอ้ได้อยู่ มันจะพูดพร่ำทำเพลงครับผมมาถึงก็ซัดเลย อยากได้สัก1ดาวนะครับผมกระต่ายอะไรเนี่ยหมายปองบนดวงจันทร์เอ้ยเอาว่า เลเวล5แล้วอู้เยี่ยม epic รัวๆครับผมโอเคไปอีก5แล้วเราได้อีกสัก4โลครับผมก็20ครั้งพอดีนะ หวังว่าวันนี้ครับผมเทพเจ้าแห่งโชคลาภอยู่กับเรานะผมเราจะได้สัก1ดาวด้วยความรวดเร็วนะคงจะไม่ให้ข้ารอนานหรอกนะ เอาวะ หนอนตัวน้อยก็มาเอ้ยลูกกวาด ผมอยากได้ หนังกระติกหนังกระติก หนังกระติกมาไหม โอ้โหมาว่ะหนังกระติก มา หนังกระติกรัวๆได้เคียวก็ได้นะเอาเคียวมา ไปอีก5ปรับเข้าไป ลูกกวาดนะผม หนังกระติกลูกกวาด โอเค มาเดี๋ยวเราไปอัพอันนี้กันก่อนครับ นี่ คัมภีร์เป็น 38% เป็น 40.8% แล้วนะผมเพิ่มอีก 2% ก็ถือว่าเยอะ แล้วก็จะเป็นคบเพลิงปลอมผมนี่ครับความเสียหาย1ตัว 28% แล้วก็ระยะทางอยู่ 2.8 วินาทีจาก 2.5 นะฮะเมื่อป้องกันของหนอนตัวน้อยครับผมแล้วก็นี่ครับ สายแบบ burst damage ครับผมชอบอันนี้มากครับผมลูกกวาดครับผมต้องพยายามหาให้ได้ เลเวล 12 นั่นเองโอเคมาเพราะฉะนั้นเรามาสุ่มกันต่อครับผมเราจะสุ่มคุกกี้ระดับสูงเรามาดูกันก่อนครับว่ามันมีอะไรบ้างนี่ครับ ตัวใหม่ที่เข้ามาก็มีหมดทุกอันนะครับผมในตู้นี้นะฮะ อัตราสุ่มคุกกี้ระดับสูงก็จะมีตามนี้เลยซึ่งมาเรามาลุ้นกันดีกว่าครับผมอย่าลืมนะฮะการสุ่มทุกครั้งเนี่ยกิจกรรมอันนี้ครับผม นี่ครับ ถ้าเราสุ่มถึงมากสุดเนี่ย240ครั้งตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้ว เรามา120ครั้งแล้วถ้าเราสุ่ม240ครั้งก็จะได้อันนี้ครับผม เขาเรียกว่าแสงแห่งแรงปรารถนาเอาไว้สุ่มห้วงมิติของนี่ครับผมคุกกี้ โฮลี่เบอร์รี่นั่นเองครับผมเป็น Ancient นะ Ancient นะโอเค มาเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มกันเลยว่า10ครั้งครับผม ต้องทำอีก120ครั้งนั่นเองพูดง่ายๆเราก็นับกันไปครับผม10ครั้งครั้งที่10 ต้อง <laughs> พูดไงครั้งที่10เหรอ อันนี้ก็คือไม่ได้นะครับโอเค มา มีอะไรมาใหม่มั่งแต่รู้สึกว่ามีคุกกี้เข้ามาใหม่ หลายตัวอยู่นะครับผม ผมก็ลืมพาไปชมครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมนะ พ่อหมดจ้าพ่อหมดจ้า เป็นไงต่อ นี่แหละ เอาไมเลดมา เต็มแล้วครับผมอะโวคาโด มาเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนนะครับนี่ครับ ในหน้าคุกกี้ตอนนี้เนี่ยที่มีคุกกี้มาก็จะมีนี่ครับ โฮลี่โบลี่เนาะรู้แล้วแล้วก็กระต่ายครับผมแล้วก็จะเป็น ธีมโซนิกครับผมนี่ครับ คุกกี้โซนิกนะมันจะเป็น special quest นะครับผม แล้วก็คุกกี้ Tail นะครับซึ่งเขาเรียกว่ากิจกรรมนี่ครับผมมันไม่ใช่ <laughs> ขอโทษ นี่ครับนี่ Green Hill ของโซนิกครับผมนี่ ก็คือก็เอา อะไรนะเขาเรียกว่าใช้ลิงครับผมเก็บลิงแล้วก็เอาไปสุ่มนี่ครับอันนี้ครับผม <laughs> แล้วรางวัลมีอะไรบ้างก็จะมีเศษของคุกกี้โซนิกครับผมแล้วก็ Tail นะแล้วก็เพชร เนี่ยมีเพชรด้วยนะฮะอัญมณีครับผมแล้วก็ของต่างๆนานานะอย่าลืมไปทำกันแล้วกันโอเคนอกเรื่องกันมามากแล้วกลับไปใหม่ <laughs> ไปส้ม มาว่ะตัวอะไรไม่รู้ครับผมต่อมา ขอกี่ตัวดีล่ะสัก5ตัวแล้วกันโอ้กระเบอร์ไป2ตัวครับผมไป let's go ต้องดูนะครับผมว่าตอนที่ไอ้พิมพ์ตัดคุกกี้หมุนมาเนี่ยมันจะมีแบบแสงดาวตกไหม <laughs> ถ้าแสงดาวตกนี่กีลั่นบ้าน เฮ้ยเอาเลยตัวแรกเอาเลยเหรอว้ายธรรมดานะผม จะเอมเต็มไปแล้วฮัลโหล มาทำไมเด้อ โอเคเราก็จะดูกันต่อไปครับผมเศษนะผม คุกกี้ตู้สุ่มระดับสูงก็ ค่อนข้างได้ตัวอีเวนต์ยากอยู่นะเพราะว่า rate มันก็เท่ากันหมดเนาะ ก็ดูกันไปครับผมยาวๆครับผมเราจะสุ่มให้ได้120ครั้งนะตอนนี้เดี๋ยวเราสุ่มไปละ20เนาะโอเคผมมาจำไว้ <laughs> ถ้าจำได้นะ หวังว่าเราจะได้กระต่ายนี้1ดาวภายใน120ครั้งนะครับผมโอเคเราก็จะขาดอีก100ครั้งนั่นเองโอเคครั้งที่30ครับผมโอ้โหเงียบมะเนี่ย น่าจะเงียบแล้วแหละ โอ้โหเงียบครับผมไป เปิดตู้อบเลยกันดีกว่า ไมเลดนี่มารัวๆ ไหน สักหน่อยนะ เศษเสิร์ฟมาสักหน่อย เศษ epic เศษเขาเรียกนะ เศษ legendary มาก็ดีนะ <laughs> โอเค น่าจะเกลือครับผม ตู้นี้ แน่นอนการันตีเกลือทุกตู้ครับผม คุกกี้เจ้าหญิง โอเคครับผม ตอนนี้เราก็สุ่มตู้ระดับสูงไปหมดแล้ว มา เรามาสุ่มตู้คุกกี้พิเศษกัน ก็คือคุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์ครับผม อัตราการสุ่มก็เหมือนเดิมครับ 1.440 นะ ไป ของฟรีไปก่อน เป็นครั้งที่ 40 แล้วผม 40 โล แห้ง โอเค รู้เรื่องครับผม แห้ง แต่ต้องมีเศษอ่ะ ผมบอกเลย นี่ครับ เศษต้องมาครับผม ไม่ใช่เศษนี้ ฮัลโหล <laughs> คุกกี้พ่อมด คุกกี้นักกล้ามก็มาครับผม คือมาตั้งแต่แบบแพทที่1อ่ะ บอกเลย โอ้ย ไม่ออกเศษเลยนะครับเนี่ย แปลกๆแล้วนะครับเนี่ย เอาหน่อยนะเพื่อน โอ้โห เงียบจัด ไปอีก10 โอ้โห มาตัวเดียว อันนี้แห้งแล้วเปล่าดูก่อน โอ้โห แห้งครับผม อันนี้ครั้งที่5 อันนี้คือครั้งที่5ครับผม ก็คือ50ครับผม 50 โล โอเค 50 โลไปแล้วนะครับ 50 โลไปแล้ว เศษยังออกแค่2นะครับผม เมื่อกี้ ยังไงครับเนี่ยตัวนี้ จะอายไปไหนครับผม ไม่มาเจอหน้ากันเลย ครั้งที่ โอ้ ครั้งที่6 ครั้งที่50แล้วนะผม ต่อไปต้องใช้เพชรตัวเองแล้วนะผม ไป ครั้งที่60ไปกันเลย เงียบแน่เลยดูจากทรงนะ <laughs> ขอเศษก็ยังดีเด้อ เปิดไปนี่ ยังเงียบอยู่นะ โอเค โอ้ มา2เศษ <laughs> 2เศษเป็น โอ้ เจ้าป่าเจ้าเขาครับผม มันอยู่ผิดตู้หรือเปล่า มา มันจะงกอะไรขนาดนั้น เพื่อนฝูง ตัวแลมา โอเคครับ คุกกี้เชอรี่นะครับผม โอ้โห แห้งแล้วครับผม ไป พับพับ โอ้ มา2ครับผม ก็ยังไม่แน่นะครับผม ครั้งที่7ครับผม 70 นะฮะ โอ้โห แห้งครับผม ไม่อยากจะเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อนะฮะ มันเกิดขึ้นแล้วครับผม เซต ไม่ใช่อะไรแหลกอะไรครับเนี่ย โอ้โห ฉลามเชอร์เบตมาอยู่ตู้นี้ได้ไงอ่ะ คือยิ่งคุกกี้อ่ะมันเข้ามา ในเกมมากขึ้นนะครับผม ยิ่งอัพ patch ไปเรื่อยๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันก็จะกระจายแบบนี้นะครับผม ตอนแรกๆจำได้เลยคือแบบถ้าตู้พิเศษแล้วเอสเปรสโซ่ก็เอสเปรสโซ่บอกเลย <laughs> แต่ตอนนี้เริ่มแห้งครับผมมาครั้งที่80ครับผม พับโอ้โหทำไม ไม่มาเลยอะฮัลโหล สงสัยจะได้แค่0ดาวแน่ๆเราดูจากทรงนะ อะไรครับเนี่ย เกงตะกร้าม พับเข้าไป คัสตาร์ดรุ่น3นะครับผม เซต มันไม่ใช่มะเดื่อสิผิดหรือเปล่า เซตเขาหน่อยโอ้โหเพชรที เพชรทีโอโน่ คุกกี้โคโรเวอร์ แปลกๆกันนะแปลกๆกันนะ แปลกๆนะไปครั้งที่90โอ้ยมาตัวเดียวยังไงครับเนี่ย เอ้ยได้อยู่มาตัวเดียวก็ได้อยู่ครับผม มาตัวเดียวดีกว่ามา3นะเมื่อกี้โอเคตัวบนอีกแล้ว1ตัวการันตีครับผมข้างบนนี่คือไม่ใช่แน่นอนครับผม เพราะว่าถ้าออกจริงต้องออกซ้ายล่างนะ หยอกหยอกหยอก ผมว่าไม่ใช่อ่ะผมว่ามันต้องมีอะไรตัวอะไรมาแจมในตู้นี้แน่นอนดูจากทรงนะแปลกๆอันนี้90นะครับผมยังไม่ออกสักตัวเลยนะฮะ มันชักจะยังไงยังไงครับผม มันมือมากเอาวะมา แท้แดมมันก็คือ เฮ้ยมาแล้วว่ะแล้วเธอล่ะชอบ ต๊อกไหม ต๊อกอะไรครับผมต๊อกต๊อกต๊อกอ๋อเข้าใจแล้ว หมายถึงว่าต๊อกแบบว่าไม่ใช่ต๊อกบ็อกกีนะแต่เป็นการตำข้าวหรือเปล่าบนฟ้ามีพระจันทร์เต็มดวงในป่าของฉันก็มี เดี๋ยว ในป่าของฉันก็มีคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ปากของฉัน เอาว่ามาอีกเศษว่ะโอเคเราเริ่มมีความหวังครับผมครั้งที่90ของเราครับผมมันก็ประสบความสำเร็จนะ มาเดี๋ยวเราสุ่มมันต่อเลย พึบมาคนเดียวอย่างนี้หมายความว่า ครั้งที่100ครับผมโอ้โหแห้งครับผมครั้งที่100ต้องมีครั้งที่110แน่นอนอย่างนี้ ครั้งที่100แห้งขนาดนี้ เศษอุ้ย8แล้วครับผมเศษ8 8เศษ8ส่วน20นะฮะ ครั้งที่100ครับผม เปิดไป90ครั้งเพิ่งออกพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ถ้าไม่นับ30ครั้งแรกก็70ครั้งครับผมออกมาตัว โอเคต่อไปครั้งที่110พอโอ้โหมา3อย่างนี้นี่ผมบอกเลยอื้ออะอื้ออะก็คือแบบแตก ไม่ได้ครับผม1,110นะ ผ่านเพชรดีจังเลยวะ เยี่ยมยอด คือถ้าแบบว่าคุกกี้โฮลี่เบอรี่ออกนี่กรี๊ดเลยนะบอกเลย <laughs> ถึงกับกรีดร้อง ครั้ง110ก็ไม่ออกครับผม กระต่ายนี่ช่างจะแบบอายอายครับผม มา โอเค ต่อไปครับผม ครั้งที่120และจัดไปโอ้มา3นี้ก็แห้งแล้วผม มา3แห้งก็ ต้องหยุดพักก่อนนะผมแม่บอกให้พักก่อน ถ้าต่อไปนี่คือต้องเจ็บแน่นอนนะผมโอ้โหแล้วดูเลยคุกกี้หมาป่า โอ้โหแหลกก็มาครับผม 9ส่วน20ครับผม มาทีละ1เศษนะ เป็นสายรู้สึกถ้าจำไม่ผิดกระต่ายนี่เป็นสายป้องกันนะผม เดี๋ยวเราไปดูประวัติกัน โหสัก1ดาวนี่ก็ยังยากนะบอกเลย คุกกี้เจ้าหญิงนะ หมันเขี้ยวอะไรกันอยากจะกดต่อ <laughs> หมันเขี้ยวกดต่อดูดิเศษ9ส่วน20โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะกดกันอีกสัก2ครั้งแล้วกันไป มา2อย่างนี้หมายแฟมว่า โอ้โหแห้งไปเลย โอ้โหแรกนี่มารัวๆแล้วผมคุณตกเมตาไปแล้ว เศษโอ้โหเศษเงียบมาก จริง โอ้โห เดวิล จ้ะ พึบเข้าไป คอมมอนนะผม1ตัว คุกกี้พ่อมอสโอเค ไปอีก 3,000 let's go อุ้ยมาว่ะอู้ว่ะอู้ว่ะ มาว่ะแต่มันมาตัวอะไรไม่รู้อันนี้ผมไม่ทราบได้จริงๆครับผม เฮ้ย2ตัวครับผมทุกคน นานๆมันจะไปทีก็กดคำว่าตกใจเริ่มมาละกันเกี่ยวไหมไม่แน่ใจครับผมลองดู พึบเข้าไป เห็นอะไรไหมผมเห็นสายรุ้งไหม เห็นสายรุ้งบนท้องฟ้าหรือเปล่าครับผมอย่างน้อย2ตัวมันต้องออกสักตัวดูวะ มามันก็คือ ชัดแหละชัดแหละชัดแหละ <laughs> มันม่วงชัดแหละ เอาว่าเรามีความหมายตัวหนึ่งนะทุกคน สายกั้นใจกดมา จะบ้าเหรอไม่ออกเลยเหรอ เมื่อกี้นักกล้ามไปไม่เอา ขอร้องนะ อีกตัวหนึ่งขอร้องนะ มาแล้วครับผม ขอร้อง นะ โอ้มันไม่ใช่อ่ะ อันเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะ <laughs> คุกกี้โรสมาสแลนด์โอเคครับผม เราแห้งนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับผม เราต้องหยุดไว้ก่อนนะผม กันความเจ็บปวดนะ แหม มีการมาขายของ แล้วเราเจอกัน แต่ว่าตอนนี้ครับผม เรามาดูกันก่อนครับ นี่ นิวเขาบอกว่า ต๊อกราดน้ำผึ้ง ต๊อกสายลุง เอามาให้หมดเลย แล้วก็ต๊อกอร่อยหนึบหนับกินให้หมดเลย อ๋อ มันแบบว่าเขาเรียกนะ ปั้นแป้งต๊อกครับผม ต๊อกอะไรสวยโลกครับผม วันนี้ไม่ทำต๊อกเหรอ กินต๊อกหมดเลย โอเค มา เรามาดู skill กันดีกว่าครับผม เขาบอกว่า แปลงร่างเป็นกระต่ายขนมต๊อกยักษ์ และฟื้นฟูตัวเองแล้วก็โดดดึงดัง และสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด ศัตรูที่รับความเสียหายจาก skill กระต่ายขนมต๊อกยักษ์ จะมีสัญลักษณ์ต๊อกปรากฏขึ้น ศัตรูที่มีสัญลักษณ์จะไม่สามารถต่อสู้ได้ และต๊อกจะลอยไปฟื้นฟูพลังชีวิตให้ของเพื่อนทั้งหมด โดยเอฟเฟกต์การฟื้นฟูจะแตกต่างกันไปตามเป้าหมายที่มีสัญลักษณ์ต๊อก และขณะใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill ได้มากขึ้น ความเสียหายครั้งแรกครับผมในเลเวล1เนาะ 127.9% ฟื้นฟูตัวเอง 160% ของพลังโจมตีครับผม แล้วก็สัญลักษณ์ต๊อกจะฟื้นฟูเลือดของพันธมิตรของเรานะฮะเพื่อนทั้งหมดเนี่ย ไม่สามารถต่อสู้ได้ในเวลา 10 วินาที ฟื้นฟูพลังชีวิต 253% ของพลังโจมตีของคุกกี้กระต่ายดวงบนดวงจันทร์นะผม เมื่อเป้าหมายสัญลักษณ์เป็นคุกกี้ ฟื้นฟูพลังชีวิต 24.2% ของพลังโจมตีคุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์เมื่อเป้าหมายสัญลักษณ์ไม่ใช่คุกกี้หมายความว่า เขาเรียกว่าเมื่อมีเป้าหมายใช่ไหมฮะฟื้นฟู 24 เท่าไหร่นะเนี่ยครับ 24.2% โอเค เรามาอ่านประวัติกันดีกว่าครับผม เขาบอกว่า เรื่องราวของกระต่ายบนดวงจันทร์นะผม เขาบอกว่าเมื่อนำข้าวสารสดใหม่ที่เก็บเกี่ยวจากดินแดนแห่งความสุขมาหุงและบดจนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนผสมที่เหนียวหนึบหนับนั้นก็จะกลายเป็นคุกกี้ กระต่ายบนดวงจันทร์เสน่ห์ของเธออยู่ตรงแก้มที่ป่องและเคี้ยวขนมต๊อกอยู่ตลอดเวลา ความปรารถนาอันแรงกล้าที่มีต่อขนมต๊อกทำให้เธอกลายร่างเป็นกระต่ายขนมต๊อกโดยไม่รู้ตัวอยู่บ่อยๆ และถ้าไม่ยอมให้ต๊อกกับเธอ เธอจะกลายเป็นกระต่ายขนมต๊อกยักษ์ที่พยายาม และพร้อมจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า อยู่มาวันหนึ่งเหล่าคุกกี้ก็ได้ออกมาจับมือกันเป็นวงกลมล้อมรอบกระต่ายขนมต๊อกยักษ์เพื่อกันไม่ให้ ไปวิ่งสร้างความเสียหายที่ไหนจนถึงเช้า หลังจากนั้นเป็นต้นมาในช่วงนี้ของทุกปี เหล่าคุกกี้ก็จะออกมาเล่นจับมือล้อมวงกันและชมพระจันทร์เต็มดวงอย่างสนุกสนาน นี่ครับผม เขาเคี้ยวจนแก้มโยเลย ใช้แก้มโย เอาซะแก้มโยเลยขนมต๊อกนี่ครับ อยู่ในกระด้งครับผม โอเค ก็ครบกันไปแล้วนะครับผมกับการสุ่มหาครับผม 120 ครั้ง ซึ่งอย่าลืมนะครับผมทุกคน 120 ครั้งแล้ว ครบ 270 ครั้งแล้วเนี่ย ทุกคนอย่าลืมมารับตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม จะได้เอาไปสุ่ม เขาเรียกว่าคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่นะผมนะใช้ในการสุ่มพวกมิติ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการสุ่มจนครบหมดแล้ว ต่อไปก็จะต้องทำ quest พวกนี้ครับผมให้ครบนะ แล้วก็จะมาเจอกันวันที่เราเก็บเป็นครบแล้วค่อยมาสุ่มกันทีเดียวเลย โอเคครับผม ถ้าชอบไหมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ